สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มากินข้าวครับมามา นี่ครับ อาหาร อาหารพิเศษ อยู่ที่บ้านครับ เพิ่งมา กลับมาจากกรีดยางครับ รถตลาดไม่มาครับวันนี้ กินอาหารใครๆเขาก็กินนะครับ มาม่าครับ อาหารญี่ปุ่น นี่นะครับ มาม่า ไก่ย่าง จิ้มเจียวครับ ข้าวเหนียวครับ อ้าว ตั้งกล้องไม่อยู่ มามาครับ กินคนเดียวต้องแก้เสื้อก่อน ถอดเสื้อก่อน อืม อาหารฉุกเฉิน พริก จ้ำแจ่วจักหน่อย นะครับมาม่า กินง่ายๆครับ เราต้องกินกินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน <laughs> อืมครับ ไปบ้านช่างวาก็ว่าจะ ไปขอ ขอ ไปลงไปงมหอยหน่อยครับ หอยจุ๊บนะครับ ที่สระนะครับ พอเดินข้าม ถนนมาก็เห็นพ่อแบมกำลัง รดน้ำหญ้าอยู่แล้วก็เลย ก็เลยมาเล่นกับพ่อแบมก็ถ่ายคลิปมันนะครับ ถ่ายคลิปเดินมานะก็ก็เลยเห็นพ่อแบมก็เลยเข้ามาเลยครับ เข้าไปหาพ่อแบมเลย ก็ยังไม่เคย ถ่ายคลิปตัวเองกินกินข้าวครับ <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ กินข้าวกับอัน ต้มมาม่าครับกับเจียวครับ เจียวบองผสม ผมตำเองครับ ไก่ย่างแต่เช้าครับ โครงไก่ย่างครับ บ้านกกอกมันมีมันมีร้านกับข้าวครับ ต้องได้ซื้อไว้แล้วก็ เข้าไปซื้อที่กกตูมครับ ท่านก็ถารถตลาด รถพุ่มพวงนะครับ ถ้ารถพุ่มพวงมาม่าก็ ไม่ได้กินกินปลากระป๋องกับอันมาม่านี่นะครับ คลิปมื้อเช้านี้เฮ็ดอัน อันจีหนังเข้มนะครับ จีหนังเข้มมัน กินกับอันแจ่วนี่แหละครับแจ่วผมตำไว้นะครับ ก็แซ่บอยู่เลยครับ เขาเรียกว่าหนังคาราบาวครับ เมื่อเช้านี้ ที่ผมเผาหนังแล้วก็มากินนะครับ ก็กินอิ่มจน ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับวันนี้ กินเท่าแค่ตอนเช้านะครับ ก็เผาหนังเค็มหนังคาราบาวนั่นแหละครับ แล้วก็ปิ้งตับ ปิ้งตับกับปิ้งไก่นะครับ ก็ซื้ออยู่ตลาดเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ด้วยครับ ผมก็อุ่นไว้นะครับ ไปตลาด ไปตลาดคลองถม กับหลานครับ เขาจะไปซื้อหอยแครงเขาจะมากินที่บ้านนะครับ ก็พอดีผมก็เลย ก็เลย ไปกับเขาด้วยครับ ไปกดตัง ไปกดตังให้หลานด้วยนะครับไปซื้อสั่งเสื้อผ้ามาอีกนะครับ ก็สั่งไปแล้วครับ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ น่าจะสินค้าน่าจะมาถึง ประมาณไม่เกินสามวันนะครับ ถ้าสินค้ามาเดี๋ยวจะ ถ้าหลานว่างจะให้เขา มาไลฟ์อยู่ที่นี่เพราะว่ามี ไวไฟ ครับ ถ้าไปที่นู่นภาพมันจะแตกครับ มันจะเบลอร์เพราะว่าเครื่องนี้มัน มันแก่แล้วครับ เครื่องที่ไลฟ์สดนี่ครับ มันจะหมดอายุแล้วครับ เพราะว่าทำหล่นหลายครั้งครับ ใครที่ส่งของอ่าสั่งของครับ <laughs> ใครที่สั่งของนะครับ ส่งไปแล้วนะครับ เหลืออีก เจ้าหนึ่งครับ ยังไม่ได้ให้หลานอ่านให้นะครับ ถ้าถ้าโอนมาแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ยัง ก็ยังไม่ทันได้ส่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะกลับไปบ้านมะนาวอยู่ไปให้หลานดูอยู่ครับ เพราะเหลือแพ็คหนึ่งนะครับ เหลือกางเกง สองหรือสามตัวนี่นะครับ กินข้าวไปด้วย กินข้าวโชว์เลยครับนี่พริก กินง่ายๆครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับนี่ อาหารของผม คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม <laughs> กินข้าวจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ